อ่ะมาต่อกัน
และตอนนี้นะคะ Full House ค่ะก็
ครับ
เป็นเวอร์ชั่นไทยแน่นอนเป็น
อ่า
ความภาคภูมิใจของ True Visions นะคะ เราก็เอามาปัดฝุ่น แล้วก็ใส่ความเป็นไทยไป เขาบอกว่าวันนี้นี่ เดี๋ยวเราจะแชทนะคะกับออมสุชาเนี่ย
อ๋อใช่หกโมงนี่แชทอยู
ก็ดูรายการเราไปแชท Instagram ด้วยนะจ๊ะนะคะ
่ผ่านอินสตาแกรม
ความน่ารักของคู่จิ้นคู่ใหม่ออมสุชา และไมค์พิรัชต์ใน Full House ชื่อไทยว่าวุ่นนักรักเต็มบ้านเป็นผลงานการกำกับของนายสรัสวดีนะคะ ก็พร้อมแล้วกับโปรแกรม on air ตอนแรก สิบเอ็ดมกราคม
มกรา
วันที่ หนึ่ง หนึ่ง เดือนหนึ่ง
เอ๊ะ
เลิกดีเชียวนะคะ และนอกจากจะมีทีมนักแสดงคุณภาพคับจอเนี่ยอนันดาเอเวอริงแฮมซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์สุดหล่อ ก็จะแอบมีโผล่มาเซอร์ไพรส์ร่วมแสดงในตอนเปิดตัวด้วยนะ
ความพิเศษยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเพียวมินซู ซึ่งเป็นผู้กำกับของ Full House ต้นฉบับที่เกาหลีเนี่ย
ฮะ
นึกสนุกอะไรก็ไม่รู้บอกว่า เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้ว ขอร่วมสนุกเข้าซีนด้วยเฮ้ยใช่
ฮะ เหรอ
แต่จะเป็นตอนไหนต้องรอติดตามกันนะครับ เพราะว่าหลังจากได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมกองถ่ายเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเพียวก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นกับทีมนักแสดงไทย แล้วก็อยากให้รอติดตามชมอย่างใจจดใจจ่อด้วยนะครับ
อ่า
다른 작품, 다른 나라 작품들은 제가 배우도 모르고 연출도 모르고 그러는데 아, 여기는 이제 그 배우도 봤고 그다음에 연출자도 봤고 아, 그리고 제작팀들도 보고 그랬으니까 이 작품에 대한 기대가 제일 커요, 저는.
นี่
ติดตามนะฮะ
ผู้กำกับเมื่อกี้เนี่ยเพียวมินโชเขาเคยมีผลงานคือนอกจาก Full House แล้วคือเยอะมากเนี่ย
อ๋อ เยอะเยอะเยอะ
ที่ดังๆเรารู้จักเนี่ยนะคะก็มี
ไอริส
Iris นะคะ You เอ่อ You Falling for Me Coffee House คือเยอะมากอะแล้วก็ต้องคอยมาติดตามความสนุกสนานบรรยากาศของเรากับการปิดกล้องซีรีส์เรื่องนี้
มันมี อ่า
พรุ่งนี้เวลาเที่ยงห้ามพลาดเลย
ใช่แล้วนะครับและอย่างที่บอกตอนนี้คุณออมน่ากำลังเริ่มแชทกับแฟนๆอยู่แน่นอน
อืม ผ่านทาง Instagram
ของ uh, True Vision Official นะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะฮะ
อ่า